สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาพบกับช่องครูโบ๊ท Channel นะครับ วันนี้มีเด็กมาช่วยอยู่สองคน มีเด็กมาช่วยอยู่สองคน ไม่รู้ว่าช่วยอะไร วันนี้เราจะมาปลูกบอนกันนะครับ ด้วยกระถางใบละร้อยห้าสิบบาทใบนี้นะครับ ซื้อมาในราคาร้อยห้าสิบบาท เดี๋ยวเรามาปลูกบอนกันนะครับ นี่นะครับใบนี้เลย ขนาดใหญ่มาก ใบนี้ขนาดใหญ่มากขนาดเบ้อเลย <laughs> เดี๋ยวเราจะมาปลูกบอนกันนะครับ ทั้งหมดหกกระถาง กระถางแบบไซส์บิ๊กเบิ้มไซส์ใหญ่มากเลยไซส์เบ้อ อ่าโอเค เอาวางลง อ่าเดี๋ยวเรามาใส่ดินกันนะครับ ดินที่ได้มาก็จะเป็นดินที่เป็นดิน แถวแถวคลองแถวแถวตลิ่งแถวแถว เนี่ยครับ เดี๋ยวเรามาผสมดินโคลนอีกทีนึงเดี๋ยวผมมาผสมดินโคลนอีกทีนึง เพราะว่าเราใช้ปริมาณมาก ถ้าเอาดินโคลนของที่บ้านผมอย่างเดียวเนี่ยเดี๋ยวมันไม่พอ เราก็ผสม เดี๋ยวเราผสมดินกันเติม ดินใส่น้ำอันนี้เป็นบางส่วนที่ผมลองแช่ดินไว้ ยังไม่ได้ นานเท่าไหร่ เมื่อกี้ เมื่อกี้ลองใส่ดินลองใส่น้ำเดี๋ยวเรามาผสมต่อในถังนี้การอ้าวทับทิมมา <laughs> อ่ะเทยกไหวไหมลูก อือ
ตาย
ใช้แรงงานเด็ก เทอือ อือ เออใช้แรงงานเด็ก
ใช้หมดกระป๋องเลยไหมคะ
อ่ะหมดเลยลูกเออ เสร็จแล้วเราก็มาเลือกเศษ ออก อันไหนที่เราไม่ใช้แล้วก็เอาออก แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาผสมดินโคลนผสมน้ำกันอีกครั้งนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆบอนที่เราจะปลูกกันก็จะมีบอน นาก้านดำนะครับ จะเอามาลงใส่กระถางนี้ ให้หมดเลย แล้วก็แบล็คเมจิกมีทั้งต้นใหญ่และก็ต้นเล็ก เดี๋ยวเราก็จะเอาลงกระถาง เหมือนกัน นี่ ต้นเขาใหญ่และใหญ่กว่ากระถางและเราก็ลงกระถางใหญ่กว่าได้ ดินที่เราจะผสมนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราผมเอาดินจากที่บ้านก็คือเป็นดินโคลนชายตลิ่งชายคลองเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอามา ผสมใส่ลงไป ลงไปในกระถาง อย่างละหน่อยอย่างละหน่อย ถ้าบ้านเพื่อนๆมีดินเหนียว ก็สามารถใช้ดินเหนียวปกติได้เลยนะครับ ของผมบ้านผมมีดินชายคลองผมก็เลยขอใช้ดินชายคลอง เดี๋ยวขอตัวไปผสมดินก่อนนะครับ
บอนนาที่ผมจะปลูกในครั้งนี้เป็นบอนนาที่ผมได้ปลูกไว้ ด้านหลังบ้าน โดยเมื่อ อี พี ที่แล้วผมได้พาเพื่อนๆรีวิวในส่วนของหลังบ้าน กันไปแล้วนะครับ ในครั้งนี้ ผมก็จะนำพวกเขา ไปปลูกใส่กระถางขนาดใหญ่ ที่อยู่ด้านหน้าบ้านเพื่อให้เขาได้รับแดดมากยิ่งขึ้นครับ
ต้นแรกที่เราจะปลูกนะครับเพื่อนๆจะเป็นต้นนี่เลย แบล็คเมจิกเรามาลงแบล็คเมจิก ต้นแรกนะครับ มาปลูกกัน
ในกระถางที่เพื่อนๆเห็นทั้งหมด ผมได้ผสมดินใส่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ในการผสมดินของผมในครั้งนี้ ผมจะมีส่วนผสมของดินจำนวนสองส่วนด้วยกัน คือในส่วนที่หนึ่งเป็นดินเหนียวที่มาจากท้องร่อง และส่วนที่สองจะเป็นดินเลนจากชายคลอง ในการผสมดินในครั้งนี้ ผมจะยังไม่เติมปุ๋ยลงไปในขั้นตอนของการผสมดิน แต่จะใส่ปุ๋ยหลังจากลงมือปลูกไปแล้วประมาณ สามถึงเจ็ด วัน เพื่อให้น้องเขาได้ปรับตัวกับดินที่เราได้ปลูกไว้ก่อน
บอนนาก้านดำครับ
ในการปลูกในครั้งนี้นะครับ จะมีทั้งหมด หก กระถางใหญ่ ซึ่งผมจะปลูกต้นแบล็คเมจิก จำนวน สอง ต้น โดยปลูก ด้านหัวและด้านท้าย ส่วน บอนนาก้านดำ ผมจะปลูกไว้ช่วงกลางจำนวน สี่ กระถาง ในบริเวณที่ผมได้ตั้งกระถางปลูกในครั้งนี้ เป็นจุดที่ ได้รับแสง เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งส่งผลต่อความเข้มของสีใบ
อันนี้เราก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆ ผม ลงปลูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องเอาไม้มาค้ำก่อนทุกคน เพราะว่าตรงนี้มันเป็นทิศทางลม ลมโกกเดี๋ยวต้นเขาเอ็นเขาล้ม ผมก็เลยต้องเอา ไม้มาดามไว้ก่อน จะมีแค่ต้นนี้ต้น แรกกับต้นสุดท้ายนะครับ ที่จะเป็นแบล็คเมจิกนอกนั้นจะเป็นบอนนาก้านดำ มีคุณป้าท่านหนึ่งถามผมว่าไม่กลัวหายเหรอ เพราะเอากระถางเนี่ยมาตั้งไว้หน้าถนนเลย ไม่กลัวหายเหรอ ผมก็เลยบอกไปว่า ไม่กลัว ถ้าอยากได้ยกไปทั้งกระถางเลย เดี๋ยวเราใส่น้ำให้เต็ม บอกยกไปได้ก็เอาไป บอกไม่ได้ซีเรียส ถ้ายกไหวก็เอาไป ขำๆครับ ขำๆ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์หรือกด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของครูโบ๊ท Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ